เอาผู้ที่มาแล้ววานโมพร้อมกันเด้อ อันมยังตัสสะภะคะวะโตบุพบะกนมาการังกโรเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปกริสิกรตเตจันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาเนเกหวตุมิเข เต อุมาจายันตุเทวาชรธรวิสเมยักขคันทัพพนาคาม อิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาตโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัมมทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมมทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมมทัน ตา
สุนันตุโพนโตเยเทวาสังฆาดุราเทพดาเจ้าทั้งหลายสักเคกาเมอันอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นกามาภพหกชั้นรูเปอยู่ในรูปภพสิบหกชั้น คิริสิขรตเตอยู่บนยอดเขาและเหวห้วยอันตริเขอยู่ในวิมานบนอากาศทีเปตนอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรกุรุทวีปเป็นต้น รัตเถตนอยู่ในขงเขตประเทศสยามคาเมตนอยู่ในหมู่บ้านตรุวนาคหเนตนอยู่ในพงไพรป่าไม้เคหวัตถุมิเขตเต ตนอยู่ตามบ้านเรือนและไร่นาทุกแห่งภูมา ตนสถิตรักษาอยู่ภาคพื้นดินอันมีพระแม่ธรณีเป็นเขาชราธรวิสเมตนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งสมุทร คัน เวสสุวรรณผู้เป็นราชา ผู้เป็นราชาของยักษ์คนธรรพ์และพญานาคราช ติทันตาสันติเกทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ ได้ยินเสียงของพ่อกวีวัฒน์ทองศักดิ์เชิญ ขอจงเสด็จลงมาอำนวยอวยพรให้ลูกหลานผู้เข้าร่วมพิธีในงานคารวะคุณ
หลวงปู่พระครูคำไพ
เอาอีกแล้ว เออในเมื่อนี้ให้อยู่สวัสดีเป็นสุขีตลอดกาลนานเทิน สาธุอิติปิโสภควาเมื่อสิบนิ้วข้าพเจ้ายกขึ้นเหนือวางคิวลูกจะขอระลึกถึง คุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่พระศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสังฆเจ้าสิบสี่ คุณพระอาจารย์สิบคุณพระกรรมฐานเจ้าแปดคุณพระแม่คงคาสิบสองคุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ด คุณไฟสิบหกคุณลมเจ็ดคุณอากาศสิบคุณอัคราสามสิบสาม คุณพิศวาสคุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณแก้วสามประการคุณศีลห้าประการคุณศีลแปดประการคุณศีลสิบประการคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดประการ คุณพระปัญญาญาณคุณพระโสดาคุณพระสกินาคาคุณพระอรหันตาคุณพระมรรค คุณมรรคสีคุณผลสีคุณพระนิพพานหนึ่งจึงร่วมเป็น
คุณศีลปารมีคุณทานปารมี คุณเลขยานคุณตะคุดพิสมรคุณพระประเกียรติและมงคล ที่ทั้งพระคาถาแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นอกจากพระไตรปิฎกทั้งภายนอกภายในพระคุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีไตรภพคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีนารอน คุณพระฤาษีโสดาบทคุณพระฤาษีอินสวน ท้าวเวสสุวรรณอยู่ชั้นบนคุณพระฤาษีพระพุทธมนต์ปรายโกฏมีทั้งร้อยพระองค์คุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปด คุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระฤหัสสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเกศเก้าคุณพระเสาร์สิบคุณพระราหูสิบสอง ข้าพเจ้าจะขอเชิญเชิญทั้งคุณพระพุทธคุณังคุณพระธรรมคุณังคุณพระสังฆคุณังซึ่งข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ คุณพระนเรศให้เสด็จลงมาอยู่บ่าเบื้องซ้ายคุณพระนารายณ์ให้เสด็จลงมาอยู่บ่าเบื้องขวาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ คุณพระอินทร์สวนเขาจงเสด็จลงมาอยู่ข้างหน้าข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณพระบิดาให้เสด็จลงมารักษาลูกนี้อยู่ข้างหลัง ขอคุณพระอรหันต์จงมาเป็นดวงใจขอคุณพระพายจงมาเป็นลมปากขอคุณพญานาคราชจงมาเป็นสร้อยสังวาล ขอ คุณอันพการอันศักดิ์สิทธิ์ จงมาเป็นที่พยานแห่งตัวข้าพเจ้าทุกคืนทุกวันทุกกาลเวลา พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระโมคคัลลานะพระสารีบุตร พระภูมิเจ้าทีเจ้ากรุงพาลี ซึ่งเลี้ยงฤทธิ์ซึ่งสิงสถิตนาทีนี้และที่ต่างๆทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทวดาเดินหนให้ลงมาช่วยโดยองค์การพินทุตังท่าตังพระวันตุเม นาคือพระกุกุสันโธโมคือพระโกนาคมโน พุทธคือพระพุทธกัสสปะท่าคือพระสมณโคดมยะคือพระศรีอริยเมตไตรพระคือพระสงฆ์ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณครูทั้งเก้าพระองค์จงลงมาเป็นประทับฐาน ข้าพเจ้าจะขอทำการขอจงมาประสิทธิเมแก่ตัวข้าพเจ้าณบัดนี้เดี๋ยวนี้เถิด
ขอขมาก่อนเลยกล่าวให้กำนันกล่าวก่อน ขอขมาก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนตเยปมาเทนะทวารตเยนะกตะ
สัพพังอปราทังคามาตุโนพันเต รัตนตเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังคามาตุโนพันเต รัตน
นาตเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังคามาตุโนพันเต อิมินาสกการเรนะมหาเถระสกุณังเจติยังอหังปุเชมิอิมินาสกการเรนะมหาเถระสกุณังเจติยังอหังปุเชมิ อิมินาสกการเรนะมหาเถระสกุณังเจติยังอหังปุเชมิ โยโทโสโมโหจิตเตนะอาจาริยตัสเมงปะกโตมยาคทเมกโตกตังโทสังสัพพปาปังเวนัสสันติอติตังโทสังปัจจุปันนังโทสังกาย กิริยากัมมังวจีกัมมังภาสวัตถุวัฏฐาโทสังอนุเสสนาโทสังพันเตขมามิ สาธุสาธุสาธุ
หนึ่งสองสามสี่
เชิญกำนัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลายนำโดย พระครูสิริปริยัตยาภิวัฒน์เจ้าคณะตำบลพังทุย ท่าน คุณประภัสสรศรีแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพังทุย นายตระกูลทองสากำนันตำบลพังทุย ท่าน ชัชวาลอภิรักษ์มั่นคง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่น สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังทุยทุกหมู่บ้าน ผู้นำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลพังทุยทุกหลังคาเรือนได้ร่วมด้วยช่วยกัน มาทำพิธีสักการะขอขมาบูชาหลวงปู่คำไพในวันนี้ ขอบารมีแห่งกุศลผลบุญบารมีแห่งความเคารพและศรัทธา จงมาปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องชาวตำบลพังทุยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ กราบไหว้สักการะหนึ่งครั้งเพิ่มบุญมงคล กราบไหว้สักการะสองครั้งช่วยทำนำพาวาสนารุ่งเรือง กราบไหว้สามครั้งเกิดบารมีแผ่ไพศาล ข้าพเจ้าขอ บูชาบารมีด้วยพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องได้มาสักการะ สถานที่นี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเออิ อิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ พุทธ ปุตตะกโมระพุตตังธนกาโมระเพทนัง อัตถิกาเยยะยายะเทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนกตาพุทธาชิตวามานังจตาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธอัทวิสตินายกาสเพปทิตามหัง มัตตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิโตมหังพุทโธธัมโมจวิโรจเน สังโฆปฏิโตมหังอุเรสัพพคุณากโร หัทเยเมอนุรุโทสารีปุโตเกทักขิเน โกนทัญโยปิติปคัสสมิงสุริโยวปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงโคโวกุมารกัตโปเถโรมเหสีกิตวัฏโกโสมหังวัตเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโรปุโนอังคุริมาโลจะอุปาลี นันทสีวลีเถราปจะอิเมชาตานราเตติรกามามะ เสสาสีติมหาเทโรชิโนรสาชลันตาสีรเตเคนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาทิทักขิเนเมตตาสุตกัง ทัชคังปัสโตอาสิวาเมอังคุริมาลกังขันธโมระปริตัจจะ อาตานาสิยัตสุกังอากาเสสนังอาสิเสสาปกาลสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปากลลังกตา วาตาปิตาสิสัญชาตาพหิรัชตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุ อนันตาชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชเรติชินะปัญชรปริตตังมังรกตุสัพพทา อิมินาสกการเรนะมหาเถรสะคุนังเกติยังอหังปูเชมิ อิมินาสการเรนะมหาเถรสะคุนังเกติยังอหังปูเชมิ อิมินาสการเรนะมหาเถรสะคุนังเกติยังอหังปูเชมิ ลูกหลานชาวตำบลพังทุยทุกคนทุกท่านได้น้อมสักการะหลวงปู่ขอให้บารมีแห่งหลวงปู่จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ขอให้อยู่ลุ่มชุ่มเย็น มีแต่ความสุขความเจริญฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล พี่น้องชาวไร่ชาวนาให้ได้เฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่สมความมุ่งมั่นปรารถนาบารมีของหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองตลอดไปสาธุสาธุสาธุ
ผู้อยู่ไกลไปลั่นคองให้ในเด้อ ข้าขอเชิญทิพยานจารี พระอริยมุนี กัสสปะฤาษีสมเมตสิทธินาใจ พระฤาษีนารอตาไฟ พระฤาษีกระโกฏสิงดาบทอรชุน ขอเชิญพระฤาษี สิทธิมงคลคุณ ช่วยพูนพิพัฒน์นุน วัฒนาสวัสดิโอ รา ขอเชิญพระเสือเมือง พระทรงเมืองมหิมา พระหลักเมืองมหา ภูมิเทวาพึกษาทั่วราศี เทวาอากาศพิรุณวิธี เทวารักษา คงคาธรณี พระเพิงพระพายพัดพาน ขอเชิญกรุงพาลีหาวหานเชิญคุณพระอุปัชฌาจารย์ พระปิตุเรศมารดา ขอเชิญมาในมหามณฑลบูชา เชิญช่วยพิทักษ์รักษา และบำบัดสัพพอุบาทนานา จงบำราดอย่ามาย่ำยี ขอให้ วัฒนารังสี เจริญสุขสวัสดี อย่ามีเดือดร้อนอารมณ์ราน เชิญช่วยอำนวยข่าวสารลาภยศการ สัพพวิทยาสาร จงเกิดทุกเมื่ออย่าแคลน สรรพสิ่งเงินทองแก้วแหวนสมบัติพัทยาเนืองแน่น อเนกโค พินี ขอให้บำบัดทุกข์บำบัดโศก บำบัดโรคที่ย่ำยี สัพพภัยยาพิมี มาแผ่วพานถึงกายเย็น ขอให้จงเจริญสุขสวัสดี พินโย ยศยิ่งยืนนานนั่นเทิน องค์การพินทุนาถังอุปันนังพรหมาสหปตินามะอาทิกเปสุอากโตปัสสะปทุมังนะโมพุทธายวันทนัง สิทธิจิตยังสิทธิกัมมังสิทธิกาลยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภพินโยจิรังโสถีโภคังภวันตุเม นาการโรกุกุสันโท โมกโรโกนาคมโน พุทธกโรกัสสโพ ทากโรโคตโม ยะกโรสีอริยเมตโย ปัจจพุทธานามามิหัง นกโรกุกุสันโธสิโรมัชเช ขอเชิญสมเด็จพระพุทธเจ้าพระกุกุสันโธ เสด็จมาอยู่สิโรมัชเช เหนือท่ามกลางกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าโมกาโรโกนาคมโน นราธิเต ขอเชิญสมเด็จพระพุทธเจ้าพระโคนาดมเสด็จมาอยู่นราธิเต เหนือหน้าผากข้าพระพุทธเจ้า พุทธกโรกัสสโปพุทโธทเวเนตเต ขอเชิญสมเด็จพระพุทธเจ้าพระพุทธกัสสปะ เสด็จมาอยู่ทเวเนตเต ในจักขุทั้งสองซ้ายขวาข้าพระพุทธเจ้าทากโรสิริสักยมุนีทเวกันเน ขอเชิญสมเด็จพระพุทธเจ้า สิริสักยมุนี เสด็จมาประทับทเวกันเนในหูทั้งสองซ้ายขวาข้าพระพุทธเจ้า ยักกโรสีอริยเมตไตชิวหาทิเต ขอเชิญสมเด็จพระพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตร เสด็จมาอยู่ชิวหาทิเต เหนือท่ามกลางลิ้นข้าพระพุทธเจ้า พุทธังบิดารักษาธัมมังมารดารักษาสังฆังครูอุปัชฌาย์อาจารย์รักษา พุทธังประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์สัพพสิทธิภวันตุเม นมัสสิตวาติโรกนาทังมนาปะกัมเปสุอาคโต ปัญจุปทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทติ นะโม นมัสการข้าพเจ้าจะขอกราบไหว้ถึงคุณพระพุทธคุณัง คุณพระธรรมคุณังคุณพระสังฆคุณัง คุณแก้วสามประการอันประเสริฐประสิทธิ์ยิ่งทั้งคุณพระสิหิงพระชินราชพระชินสี พระศรีสันเพชร พุทธเจ้าตัดเนื้อเกศเก้าเกศาแห่งข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งไรขอให้ประสิทธิ์ พุทธังประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์ โอมสวัสดิไกร พระเจ้าให้ไว้เป็นทาน ทานบารมีศีลบารมีเตชะบารมีพระอรหันต์พระรัตนตรัยทรงพระกรุณาโปรด ทรงพระกันไกรทรงพระศรีอริยเมตไตรโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงพระอิศวรผู้เป็นเจ้าเทวาตั้งฟ้าตั้งแผ่นดิน พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ยจงช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิด อัญเชิญครูเอ๋ยจงมาช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิดขออัญเชิญครูมาพรันพราน ประแจดอกไม้มณฑา เชิญครูตนครูพักเร่ง เร่งเร็วมาครูเรียกครูหาถ้อยคำย้ำจริง อัญเชิญครูตนครูพักอย่าขัดอย่าแข็ง ครูตนดำแดง มาเอาสังเวยข้าวตอกดอกไม้ข้าจะถวายพระครูเอ๋ยเชิญมาเอาสังเวยทุกสิ้นทุกคน วันนี้วันนี้ข้าพเจ้าจะทำการมงคล ขอเชิญมาทุกคน ช่วยข้าด้วยราขอให้ประสิทธิ์ สวัสดีสวาโหม อิติสุขโตรังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวิงคงคาพรหมเทวาอินทเทวาอังคเทวาอาคันตุกาเทวตารุกขเทวาภารีชยมังคลาอาจาริยังอาจาริยเทวามุนิสิทธามาตาปิตุรุอโรคเยนะสุเขนะจักขมามิหัง พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติเทวตานุสติจาตานุสติติตติตนะมาภัทธาจัปกสนะมะอาอุนะโมพุทธายะโอมสวะโหมติตพามานาอุกสนทุภาสีเนปวิขะสะอะเมอุนะเมตินาชาริติปสิทธิราภามหาราโภ พระวันตุเมคเตสีคเตสีกิงกรณาอหังปิตังชานามิโอมกุกะกุกะนาสังทิโมนาชาริติ สัมมาอรหังสัมเงินมาอรหังสัมทองมาอรหังมาอาอุสัมมาอรหังเอหิจิตังปิยังมะมะเงินทองโชคลาภ ความสุขความสวัสดีไหลมาเทมานาชาริตินะโมพุทธายะอุอากสะมะอาอุสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
การกล่าวองค์การต่างๆก็เสร็จ สิ้น
เรียบก่อน ผมมีครับ อันนี้เป็น
หมดแล้วบ่
เป็นเรา
เอ่อหมดหมดแล้วเฮาล่ำถวายก่อนจังปิดทองเนาะเพราะว่าผู้ล่ำก็สิปิดนำกันเนาะ อ่าอันนั้นจังแจกจ่ายกันไปผู้มีเกียรติผู้นั้นแจกจ่ายกันไปก่อน ต่อไปกับพิธีทางนั่งล่ำเด้อบัดนี้เด้อพ่อกำนันมีอะไรบอกบ่
พิธี ขอขมาสักการะกับเสร็จสิ้น วันนี้เขาก็จะได้ตั้งแถว ล่ำสักการะบูชาแล้ว พี่น้องก็มาหยิบแผ่นทอง ผมโดยฝ่าย นะครับปิดแผ่นทองไปปิด บูชา หลวงปู่ องค์ประธานหลวงปู่นะครับ วันนี้ขอบคุณท่านสส พื้นที่ของเฮา ท่านครับไม่ยมองชาวบ้านที่รักมันคงได้มาเป็นเกียรติ ร่วมกับพี่น้องงานใดกับบอได้ค่ะ มาเป็นประจำ งานจากสี่เป็นงานมงคลของพี่น้องชาวตำบลบางทุย หลังจากเข้าล่ำพิธีสักการะเรียบร้อยแล้ว ช่วงบ่ายตั้งขบวนแล้วท่านนายกก็จะพา ล่ำถวายอีกครั้งหนึ่งล่ำอีกครั้งหนึ่งจังจะได้เคลื่อนขบวนไปรอบหมู่บ้าน บิดีสำหรับที่ขอขมาสักการะกัเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว พี่น้องแผ่นทองอยู่ว่างอยู่พานแกเก็บเอาเก็บเอาไปไว้ก่อนก็ได้ นะครับพลละแผ่นพลละแผ่น จะได้ทำพิธีทอง ถ้าพร้อมแล้วเมื่อนี้ได้รับ ความร่วมไม้ร่วมมือแรงศรัทธาจากพี่น้องชาวตำบลพังทุยได้ไปฝึกซ้อม ลูกเต่าเล่าหลานครูบาอาจารย์ นำโด โยพระพักขีกกว้าง ผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านนักบริบาลอชอ ผ่านผมอยู่นี่แม่คู่วิจิตตาแม่คู่กาญจนาพาลูกพาหลานเฮ็ดถ้ำเกิดความสวยงามพร้อมเพียง สารวัตรกำนันก็มาตกแต่งสถานที่พี่น้องหลายคนหลายท่าน ร่วมด้วยช่วยกัน นี่เป็นพิธีในช่วงเช้าเฮาก็รอช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งท่านท่านนายกพร้อมด้วยผู้นำชุมชนหมู่บ้านทั้งสิบสามหมู่บ้าน ก็จะได้นำขบวนแห่รอบหมู่บ้านเป็นอันดับต่อไปเมื่อแรกกับเบิ้งนำนำกันสมมติตกห้ำกระสอบแก้ง <laughs> อ่า <laughs> นะครับ อ่าก็พร้อมแล้ว ก่อนจะล่ำตั้งขบวนเรียบร้อยจะกล่าวคำ บูชาสักก่อนสามจบนะครับก็จะได้นำผ้าเอาพร้อมไปเครื่องเสียงเฮ้า